ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานเจียวกันซอยผมพอดพลีครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าตลาดพุทธนะครับ ร้านเฮงเฮงยอดผักเป็นร้านของเจ๊ใจนะครับก็เป็นร้านขายเกี่ยวกับพวกราดหน้านะครับฐานที่ว่ามีรสชาติอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป สอบถามเจ๊เขาแล้วดูบรรยากาศภายร้านนะครับครับที่ร้านเจ๊ใจนะครับก็จะ ร้านนี้ก็จะเป็นมีถั่วขายอยู่หน้าร้านด้วยนะครับ ถั่วที่ดีกับคุณภาพนะครับ นี้ผมว่ามาเจอเจ๊ใจนะครับเจ๊ใจสวัสดีครับเจ๊ใจ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ใจเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วครับเจ๊
ได้สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วนะครับอ่าของเจ๊นี่ที่เนี่ยส่วนใหญ่ที่อาหารเป็นหลักนี่คือ
ด้านหน้าค่ะซีค่ะ
ราดหน้านะครับ
ใช่
ราดหน้าที่ส่วนใหญ่คนกินเส้นอะไรเยอะครับเจ๊
เส้นใหญ่จ้ะ
เส้นใหญ่เยอะนะ
ใช่เส้นใหญ่ ก็จะมีข้าวกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็มีปีปีพวกกะเพรา
กะเพราหมูหมักค่ะ
อาหารนี่มีมีกี่อย่างครับเจ๊ที่ที่
มีพวก ราดหน้าผัดซีอิ๊วแล้วก็กะเพราค่ะกะเพราหมูหมัก
ครับ ครับ แล้วเจ๊เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเจ๊
เจ็ดโมงเช้า
ครับ
ห้าโมงเย็นค่ะ
อ๋อครับครับเจ๊ เจ๊ใจครับจุดตรงที่เรายืนเนี่ยถ้าเกิดว่าคนจะมาเนี่ยจะมายังไงครับเจ๊
ก็ถ้ามาจากกรุงเทพก็ตรงมาเลยค่ะ
ครับ
ตรงบรมราชชนนี ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าสายสี่ก็ถึงแล้วค่ะ
อ๋อครับ ก็เป็นอาหารที่เจ๊เขาสั่งนะครับเขาสั่งแค่แป๊บเดียวเองนะนี่ก็เป็นผัดซีอิ๊วนะครับ
เป็นผัด ผัดซีอิ๊วค่ะ
เป็นอาหารรสเด็ดของทางร้านนะครับผัดซีอิ๊วแล้วก็รับพวกราดหน้านะครับเอาหมูหมักไข่ดาวนะครับ นี่ก็พี่น้องเจ๊ครับเจ๊นี่เป็นพี่หรือเป็นน้องครับ
เป็นที่ค่ะ
อ๋อเป็นพี่เจ๊เป็นน้องอีกทีหนึ่ง
เป็นน้อง
ชื่อเจ๊เลยครับเนี่ย
แล้วพี่ยา
อ๋อเจ๊ยาอ๋อครับครับ
เจ๊ยาคนเจ็บ
นะครับผมก็สั่งสั่งไปตอนแรกผมกินราดหน้าไปครับตอนนี้ผมก็จะมา ล่อซีอิ๊วนะครับผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นะครับ ครับช่วงนี้ก็หมดเวลานะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากครับช่วงนี้ก็ สวัสดีครับ